พ่อไปรับแล้วเจอกันเลยใช่ไหม ขี่รถเข้าไปแล้วหนูก็มองเห็นเหรอ แล้วหนูก็เดินออกมา รออยู่หน้าอำเภอ มีที่นั่งไหมล่ะยืน ยืนเหรอ
อะไร
ยืนรอ
นั่งอยู่ตรงหน้าหน้าอำเภอ ก็นั่งได้
อืม
นั่งเลย
นั่นไง รถลุงเพิ่งมา พอใจจอมซน เห็นพ่อแล้ว หืม ใช่พ่อเปล่าหน้าบ้าน น่ะเห็นพ่อ มองเห็นพ่อแล้ว เดี๋ยวพ่อก็เข้ามา อืม เขากวาดใบไม้ก่อน เฮ้ยแนมเห็นเจ้าเหรอ <laughs> เฮ้อเฮ้อ เขาจะเห็น มามารอพ่อข้างในมันร้อน มันยังแดดอยู่ลูกเดี๋ยวแม่พาไป มันร้อนแดดอยู่ค่ะ อืมมาหาพี่บอสดิ รักรักกันกับพี่บอสนี่แล้ว มามามา